ตอนที่เฮาแกงผำจ้ะ มีใบแมงลัก แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็หอม หัวหอมเนาะค่ะ แล้วก็ผักหอม เฮาแกงอ่อมใส่หมูได้เด้อค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่หมูค่ะ มื้อนั้นอ่อมใส่ปลา ลูกชายลาวว่า โอ๊ย มันซดบ่ถนัด แกงแต่มันโลด ว่าซั่นเด้ ลูกชายลาวมักแกงแต่มันว่าซั่น อันนี้บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อค่ะ หยอดน้อยๆ เพราะว่าถ้าเฮาใส่น้ำหลายนี่ มันจะโหลงเหลง ส่วนมากเพิ่นจะบ่ให้ใส่น้ำเลยจ้ะ มันจะโหลงเหลง ซดกินบ่ได้เนาะค่ะ เฮาก็มีสูตรอยู่ นี่ หยอดน้อยๆ หยอดแค่นี้มันก็ออกหลาย แกงผำเนาะ แกงผำเพิ่นบ่ให้ใส่น้ำ ถ้ามันแห้งอีหลีเพิ่นก็จั่งค่อยหยอดเนาะ หยอดน้อยๆ ลูกชายลาวว่ามันบ่ถนัด มันซดบ่ถนัด เอาแกงแต่มันเด้อแม่ มันจั่งซดถนัดว่าซั่น วิตามินมันหลายจ้ะ เพิ่นน่ะ แกงผำนี่วิตามินเพิ่นสิหลาย ชาวต่างชาติเพิ่นสิ เดี๋ยวนี้เพิ่น โอ้ย เพิ่นสิมักสั่งซื้อในไทยเฮา บ่พอขายค่ะ บ่พอส่งออก เพราะว่าเพิ่นพิสูจน์ออกมาแล้ว เพิ่นวิจัยออกมาแล้วว่า มีวิตามินหลายจ้ะ ใส่ผงนัวนิดๆ ก็จะเอาชะอมใส่นำล่ะจ้ะ ลาวคือสิซดถนัดอยู่ดอก ลูกชายบาดนี้ เอาปลาใส่ลาวซดบ่ถนัด เพิ่นวิจัยออกมาเพิ่นว่าวิตามิน สารอาหารมันสิหลาย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เนาะ เอาชะอมมาแหน่ เอาซุมใบใหญ่ๆ จ้ะ แม่น เอาชะอมมาใส่ แล้วก็ปรุงสุกๆ ง่ายๆ ค่ะ ไม่ หูดเลย หูดกินเลย ทอดไข่ก็บ่หั่น
บ่หั่น
เออ บ่หั่น เอาใส่เลย เออ ดึงออกก็ได้นี่ ตัวนี้ แต่ว่ามันก็ยังได้อยู่ มันถืกนะ อันนี้มันก็จะอ่อน อันนี้คือชะอมจ้ะ ชะอมจะใส่เบิดเลย เพราะว่าผำสิได้จับใบชะอม เฮาก็เอามาหูดๆ กินเลยเนาะค่ะ
เอาเบิ่ง
เอาใส่บ่
กินดิ
เอามาหูดๆ กินเลย เอา ตามนี้ล่ะพี่น้อง